สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับ ก็ อ่ะเพิ่ง สังเกตมาหลายวันนะครับว่าหลายคลิปที่ผ่านมาผมไปกด อะไรที่กล้องผิดพลาดก็ไม่รู้นะครับทำให้ เออเวลาใส่เสื้อใส่แล้วตัวหนังสือมันพลิกกลับอ่านไม่เป็นคำอ่ะแต่รอบนี้กลับมาปกติแล้วนะครับก็สังเกตได้จากเสื้อตัวนี้นะครับตัว X สองตัวแล้วก็มีคำว่าชัญญาพักที่ ไม่ได้กลับ ซ้ายขวาแล้วนะกลายเป็นอ่านว่าชัญญาพักได้นะครับและก็เสื้อตัวนี้ก็เป็น เสื้อของใครไปไม่ได้นะครับนอกจาก น้องนิวชัญญาพักนุ่มประสบสมาชิกรุ่นที่สองของวง BNK โฟร์ตี้เอท นั่นเองนะครับเป็น น้องนิวเนี่ยเป็นน้องที่ผมโอชิอยู่ด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็คลั่งรักมากๆนะครับผมรู้สึกว่า น้องนี่แบบ โอ้โหยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งน่ารักประหนึ่งดั่งนางฟ้าจุติลงมาบนโลกใบนี้จริงๆนะครับคือ สมัยผมเด็กๆเนี่ยผมจะมีจินตนาการเกี่ยวกับนางฟ้ามาจากแบบในนิทานนะเนาะหนังสือหนังสือนิทานที่แบบนางฟ้าต้องสวยๆใส่ชุดขาวๆพลิ้วๆมีไม้คทาที่ เสกให้ คนที่ทำความดีเนี่ยได้สมหวังกับสิ่งที่ตัวเองอยากได้ นะครับแล้วก็พอโตขึ้นมาหน่อยก็ จินตนาการนางฟ้าไปในรูปแบบของ อ่าสวมชุดไทยใส่ชฎา ร้องเพลงอยู่บนสวรรค์อะไรเงี้ยอารมณ์เหมือนกับ ตามภาพจิตรกรรมฝาผนังตามวัดต่างๆของประเทศไทยนั่นแหละนะครับแล้วก็ พอเนี่ยมาตาม โฟร์ตี้เอท Group เนี่ย ก็มีความคิดเกี่ยวกับนางฟ้าไปอีกมุมหนึ่งก็คือ เนี่ยแหละหมายถึงน้องนิวเนี่ยแหละที่ผมรู้สึกว่า น้องอาจจะเป็น นางฟ้าที่อยู่บนสวรรค์ที่ทำหน้าที่ร้องเพลงให้ความสุขแก่เทวดานางฟ้า ใครก็แล้วแต่ที่อยู่บนสวรรค์ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งน้องก็จุติมาอยู่บน โลกใบนี้เพื่อที่ จะสร้างความสุขให้แก่ผู้คนในสถานะของ New BNK โฟร์ตี้เอท สมาชิกรุ่นที่สองของวง BNK โฟร์ตี้เอท นะครับ ผมไม่ได้พูดเกินจริงนะหลายคนชอบบอกว่าผมเพ้อเจ้อพูดไปเรื่อยอย่างนั้นอย่างนี้แต่ผมรู้สึกว่า ถ้านางฟ้ามีจริงก็ต้องหน้าตาแบบน้องนิวเนี่ยแหละนะครับเพราะว่าน้องนิวเนี่ย สร้างความสุขให้แก่ทุกคนจริงๆประหนึ่งนางฟ้าเลยนะครับหน้าก็สวยนิสัยก็ดีทัศนคติก็ดีอะไรหลายอย่างดีไปหมดเลยนะครับเอาแบบ ง่ายๆนะแค่ไลฟ์ที่ผ่านมาของน้องอ่ะ เราก็ได้เห็น ความคิดดีๆสิ่งดีๆที่อยู่ในตัวน้อง เพิ่มขึ้นอีกมากมายเลยจากเดิมที่เราก็สัมผัสได้อยู่แล้วว่าน้องนิวเนี่ยเป็นเด็กที่ดีมากทัศนคติที่ดีมากๆทำตัวดีมากๆใช่ไหมครับอ่ะอย่าง อันแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของการ เคารพครูบาอาจารย์นะครับซึ่ง ต้องบอกแหละว่าณเวลานี้เด็กส่วนหนึ่งก็ ไม่ค่อยที่จะเคารพครูบาอาจารย์สักเท่าไหร่แล้วนะครับแต่ น้องนิวนี่ไม่ใช่เลยนะครับน้องนิวเป็นคนที่ เคารพและให้เกียรติ คุณครูของเขามากๆนะครับอย่างไลฟ์ล่าสุดเนี่ย น้องก็มาไลฟ์ที่หอนะครับเหมือนกับว่า รอคุณครูจะมาสอนอยู่น้องต้องเรียนร้องเพลงในวันนั้นแล้วน้องก็มาถึงหอเร็วนะครับ ก็เลยนั่งรอแล้วบังเอิญบังเอิญวันนั้นเนี่ยฝนตกหนักในกรุงเทพก็ทำให้รถมันติดคุณครูก็เดินทางมาไม่ถึง นะครับแต่น้องนิวก็ไม่ได้ เขาก็เข้าใจไงว่ารถมันติดอ่ะเออ รถมันติด ใครก็ต้องเผชิญอะไรแบบนี้ นะครับถ้าเป็น เด็กสมัยนี้คนอื่นคงด่าครูแล้วทำไมมาผิดเวลาวะอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่น้องไม่ใช่เลยน้องก็เข้าใจอย่างที่ผมบอกน้องเข้าใจว่าทุกอย่างมันมีเหตุมีผลของมันแล้วคุณครูก็โทรมา แจ้งน้องเรียบร้อยแล้วน้องก็แค่ใช้เวลาตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ในเมื่อ ช่วงนี้ตัวเองไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่อยู่แล้วเพราะว่าต้องในเรื่องของการซ้อมการเรียนอะไรก็แล้วแต่ทำให้ ไม่มีเวลาไลฟ์ที่บ้านน้องก็ใช้เวลาช่วงที่รอตรงเนี้ยไลฟ์ไป นะครับไลฟ์คุยกับแฟนคลับไปมันก็ได้แบบเป็นชั่วโมงอะนะครับในช่วงระหว่างรอก็ได้ ทำหน้าที่ของไอดอลได้ทำตามที่วงเขากำหนดไว้ต้องไลฟ์ตามจำนวนชั่วโมงเท่าไหร่อะไรยังไงใช่ไหมครับแล้วก็ได้สร้าง ความสุขให้แก่แฟนคลับได้พูดคุยกับแฟนคลับด้วยผมก็รู้สึกว่า เออทุกอย่างมันอยู่ที่มุมมองจริงนะครับถ้าเรามองว่าการรอคอยมันทำให้ ดูน่าหงุดหงิดใจอะไรเงี้ยเราก็หงุดหงิดไปด้วยแต่น้องก็ไม่ได้มอง ว่าอะไรไม่ได้มองในมุมนั้นนะครับก็มองว่าอ่ะถ้าเวลามันเหลือเราก็มาทำตรงนี้ให้มันมีความสุข ก็ยังดีสักกว่านะครับอ่ะนั่นคือเรื่องแรก นะครับเรื่องที่สองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผม ผมได้ยินได้ฟังน้องน้องพูดในไลฟ์นี้แล้วผมก็รู้สึกว่า เออน้องดีจริงๆนะเป็นหนึ่ง นางฟ้ามากๆนะครับก็ น้องอ่ะ พูดเรื่องเรียนของน้องใช่ไหมครับที่ว่า ตอนนี้เนี่ยน้องอยู่ปีสามแล้วนะครับซึ่งโอ้โหเวลามันก็ผ่านมาไวนะผมจำได้ว่าเฮ้ยแป๊บๆผมยังลุ้นอยู่เลยว่าแบบ น้องจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ตามที่น้องหวังไหมจะได้เรียนตามคณะที่น้องเรียนไหม หรืออะไรยังไงในช่วงที่ตอนนั้น แก๊ง ศูนย์สามลายสามในสี่ที่แบบต้องเตรียมสอบเข้ามหาลัยในปีนั้นนะผมก็ลุ้นลุ้นอยู่ ทั้งนิวทั้งน้องจ๋าน้องสตางค์เลยนะครับ แล้วก็ เนี่ยผ่านมาก็ ขึ้นปีที่สามแล้วที่น้องน้องเรียนนะครับก็ ต้องบอกว่าโอ้โห เราก็เห็นเห็นนะเออเวลาเห็นน้องใส่ชุดนักศึกษามานี่แบบโอ้น่ารักเราแพ้ทางชุดนักศึกษาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ในไลฟ์เนี่ยน้องก็พูดว่าเออน้องก็อยากเรียนให้ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะซึ่งมันก็ยังพอมีลุ้นทำที่จะทำได้อยู่นะครับซึ่งผมก็รู้สึกว่า โอ้ความคิดนี้ดีจังเลยอะนะครับคือ หลายคนอาจจะมองว่า เออก็แค่เรียนให้จบๆไปก็โอเคแล้วไม่เห็นจะต้องแบบซีเรียสเรื่อง เกียรตินิยมเรื่องอะไรเลยนะครับแต่ผมก็มองว่า ถ้า member ในวงเราเรียนได้เกียรตินิยมเนี่ยมันก็จะทำให้ผู้คนรอบข้างเขายอมรับใน โฟร์ตี้เอท Group มากขึ้นใช่ไหมครับเหมือนอย่างตอนที่แคปออมเรียนได้เกียรติเกียรตินิยม เกียรตินิยมภายในสามปีครึ่งครึ่งอ่ะตอนนั้นก็แบบ ทำให้เรารู้สึกว้าวรู้สึกภูมิใจในตัวน้องของเราว่าแบบเอ้ยนี่แหละคือความภาคภูมิใจของ โฟร์ตี้เอท Group Thailand นะครับคนภายนอกเขาก็มองเหมือนมาเหมือนเข้ามาเหมือนกันว่า โอ้กัปตันวง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท สวยไม่พอนะยังเก่งมากๆด้วยเรียน จบสามปีครึ่งเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมันไม่ได้ทำกันง่ายๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวของน้องนิวเขาก็อยากทำให้แฟนคลับอย่างพวกเราภูมิใจเนี่ยแหละก็เลยเนี่ยจะพยายามเรียนให้ได้ เกียรตินิยมให้ได้นะครับนอกจากนั้นแล้ว การที่น้องได้เกียรตินิยมมันก็ไม่ใช่แค่ เอาวุธตรงนี้ไปสมัครงานที่อื่นไป อะไรได้อย่างเดียวอ่ะแต่ว่าก็ยังทำให้ ผู้ปกครองของน้องอ่ะคุณพ่อคุณแม่อากงอาม่าอะไรก็แล้วแต่ เออ ภูมิใจในตัวน้องด้วยนะครับก็ นี่แหละครับบางที นางฟ้า ถ้าลงมาจุติบนโลกมนุษย์เนี่ยมันไม่ต้องแบบเสกเวทมนต์คาถาอะไรเลยนะครับแค่ทำ เรื่องง่ายๆแค่ตรงนี้ก็ทำให้ ผู้คนมีความสุขได้แล้วนะครับอ่ะมากันที่เรื่องต่อไปนะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ดูเหมือนจะไม่ได้ใช่เรื่องใหญ่โตนะแต่ผมว่ามันมีความรู้สึกทางใจมากๆกับสิ่งที่ น้องนิวทำนะครับก็ เมื่อไม่กี่ไลฟ์ที่ผ่านมา ผมมีโอกาสได้ชมไลฟ์ของน้องโยเกิร์ตนะครับ ที่เขาไปเชียงใหม่ไปงานธนบตะด้วยกันกับน้องนิวเนี่ยแหละ นะครับ และน้องโยเกิร์ตก็ชมน้องนิวว่าพี่นิวเป็นคน น่ารักนิสัยดีเป็นคนตลกอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง สิ่งตรงเนี้ย สิ่งที่น้องโยเกิร์ตพูดเนี่ย น้องนิวเขาก็ได้ ชมอยู่ด้วยนะครับ แล้วเขาก็คงรู้สึกรู้สึกดีแหละเออน้องมาชมเราอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่า น้องก็สัมผัสได้ แล้วก็น้องนิวเองก็ รู้สึกว่ามันต้องมี เมื่อน้องเขาชมเรามา เราก็ต้องตอบแทนกลับ ไปด้วยความจริงใจนะครับ น้องนิวก็พูดชมน้องโยเกิร์ต ในไลฟ์นี้เช่นกันว่าน้องโยเกิร์ตเป็นคนน่ารักมากๆ อะไรทำนองนี้ซึ่งน้องไม่ได้พูดเยอะนะ แต่เราก็สัมผัสได้แหละว่า นิวชม โยเกิร์ต ด้วยใจจริงจริงๆอ่ะไม่ได้ชมแบบปั้นคำอะไรให้มันสวยหรูเลอเลิศเวิร์ด เลิศลังอลังอลังการอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่ง เออสิ่งเนี้ยผมก็รู้สึกว่ารู้สึกดีนะว่าแบบเฮ้ยน้องก็ใส่ใจนะว่าแบบ คนรอบข้างเขาชมเรามา เราก็ต้องทำดีตอบอะไรเงี้ยแล้วผมก็มั่นใจแหละว่าถ้าโยเกิร์ตได้ฟังสิ่งที่น้องนิวพูดน้องโยเกิร์ตก็คงรู้สึก ดีมากๆเช่นกันนะครับ ผมรู้สึกว่า เออ คนเราอ่ะ แทนที่วันๆจะเอาแต่จะแซะ ใส่กันพูดให้ร้ายกัน แอบด่าลับหลังกันอะไรอย่างเงี้ย เอาเวลามาพูดชมกัน หาสิ่งดีๆของแต่ละคนมาพูดชมกัน เหมือนที่น้องนิวทำจะดีกว่าไหมนะครับ ก็เป็นสิ่งดีๆที่ผมรู้สึกว่าเนี่ยสามตัวอย่างที่ยกมาเนี่ย รู้สึกว่าน้องนิวเนี่ยเหมือนนางฟ้าที่จุติลงมาบนโลกอย่างแท้จริงจริงๆนะครับ แล้วผมก็ เอ็นดูนางฟ้าคนนี้เสมอ แล้วก็ จะคอยเป็นกำลังใจให้ นางฟ้านิวคนนี้เสมอเช่นกันนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ